ลูกกำพร้าแต่ว่าเราเป็นคนฟังความพอแต่ว่าทุกข์ยากจะดิตอนพ่อยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ทุกข์ยากป่าบองแม่เอ้ยปัญหาพ่อตายไปแล้วเพิ่นเป็นครอบครัวที่อยู่ในศีลกินในธรรมหาพ่อตายไปแล้วเลยสิได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์บัดนี้นัตยาเลยสั่งความไว้ว่าเจ้าของว่าสิได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์เลยสองสั่งความลูกไว้หาพ่อตายไปแล้วอย่าเอาพ่อไปฝังอายุในปราสาทให้แบกพ่อไปเผาทั้งดอยเด้อเจ้าสิห้างมีดีได้เฮ็ดอันใดก็ตามแต่ให้อดทนได้ล่ะเด้ออย่านอกเขตนอกคลองพนาวาเราสิฟังความพอบออันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเห็นฟังความพอสีได้ดีเป็นเรื่องนี้ได้เอาฟังมึงจะน้อยบ่ในพี่น้อง เอาละในขณะนั้นมีสุดโทโมโมไปพวกขันบุโขกับพ่อบิดาอีตะกับพี่มาเกาหางบัดคอแต่ได้คำเพิ่นบอกคำสั่งบิดาว่าคำเบื่อยังผู้โมรณาไปดับตามแต่จะได้ทำมาบาหุนนะคุณนั่งอย่าพอไปฟังละอยู่ในภาษาจำนั้นเด้แต่บาเด้อลูกนะพ่อจำไม่ให้ดีสิได้เป็นเศรษฐีกันเอาไปติดโตไอ้นาพ่อไปเผาถึงดอยหน่อยละบ่นั้นบิดาไตจากบ่นั้นเด้อแล้วก็แบกเกาสะของพ่อไปเผาแล้วก็ไปตึงขมาของอารมณ์ตุงตุงเดียวลงมาทางลุงเป็นหมอกคนเจียวบอกกระแบบปูเดียวบืนบกบืนบากเลือดเป็นไหลออกปากซอซอสากินไหลไปหอดปูตีมาเลือดไหลอาบตาผู้เฒ่ากำพระโหพอถึงผามานั้นมือแล้วก็เอาศพพอบ้างไปให้ดีแต่ว่าลืมปักขี้กลับขึ้นมาใหม่ เจ้าหูจักอักขี้บนัตยา ลืมกับไฟ ใบกระลืมบักขี้กลับขึ้นมาใหม่ได้ไฟแล้วจึงขึ้นไปหาฝนกระตุกลงมาหมอดไฟคือเก่าหมอกระเที่ยวในเล่าเก่าขังเก่าที่หมอได้เอาขันตีอดทนหอดเก่าตุตลอดมือเศร้ามือไม่ใส่มาบอกกลับขึ้นมาบูดปองปองเก่าหมอหันเดือกับหัวหาเต้าของเขาเคยกินในข้างนั้นพอได้เป็นพระยินดูทั้งสันป่าคิดเทนลูกไฟลาจึงลดลงมาเป็นละบะคนชาลาหัวเขาฟันลอนละกะเบ็ดใส่บอลลูกน้อยกำกาพระชาลาองยินกับปีพระถึงห้าปองหยิบปวดปองของทำนี่ก็ขอนอนนำจักขึ้นได้บ่เท่าเบาต่อนี่ก็บ่เป็นหยังว่าแต่ให้ละบังมาดำหางเก่าเมียจึงบอกขาเขาให้สู้เล่ากินพระยายินบอกว่าบ่อยากพอนั้นเมื่อเรามาเก็บจริงเต็มที่แต่มาถูกมันตีมาหนวดแน่พอหูแกร้อนดูถึงเบิ่งว่าสีเดินมาถึงไรมันปวดขอให้ลูกมานวดน้ำแข้งน้ำขาหมอจึงบอกภรรยาไปนวดให้แกพ่อไปนวดไปให้แน่คึงคักเข่ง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 หมอผัดว่าเท่าติงเมียหมอเร็วตีฟังเสียงดังซูซีซูซีเฮือนโยกไปน้ำหมอก็ว่าเมื่อกำละประคันดาบกาบาสิลุกไปขามันหมดทั้งสองประขึ้นเห็นของขันตีพอสัน นี่ละแม่หมอจึงมั่งดับดังเก่าคังเก่าที่หมอได้เอาขันติอดทนหอดเก่าโตตลอดมือเศร้ามือไม่สวยมากหมอจึงบอกภรรยาไปปลุกผัวเฒ่าเว้าใส่เมียที่บ้านนี่เฮ้ยไปปลุกผัวเจ้าขึ้นมาด้วยพระเมียผันว่าอ้าวผัวเฒ่าจังไหนเจ้าก็บอกคอยไปนวดขาให้แก ไปปลุกมาเบิ่งแน่ปลุกตื่นขึ้นมาเมียเลยไปกับขาแข็งแข็งเกดีห้วยแม่ยังละดีเปิดผ่าออกดูพระนางดอดบุญสู้เห็นคำเหลื่อมยาบน้ำที่กุกลงขาบะคำแทงเลยแบบเบินดอดใส่ใจหัวเพ่งมั่มเบิ่งแน่อันเดือกะหักคนครึ่งแล้วดีไปบ้านี่แหละความบดสาคันทีเพิ่นบอกอดได้รีบดดอกจนทางจนมีจนได้เป็นเศรษฐีคือคำเพิ่นเบาอดให้ไรหอดเก่าเด้อบ่คนเท่ามีเก่ารอเก่าเขียนเก่าเยันเก่าเราบ่มีเงินได้เข้าจนได้ไปขายมีเก่าเจ้าเก่านายเก่าพ้นเก่าไผ่จนได้ตั้งเมืองใหญ่จนได้หันตามีเก่าหมูเก่าหมาไรตู่ได้เฮาแล้วก็เรียบเก่าเราป่าใบมีหลายมีหลายเพราะเก่าสิ่งเก่าขายได้เงินเก่าหาบเก่าก้อยเก่าลาบกินแล้วมีแห้งกินแล้วค่อยแข็งเมื่อละหกเจ็ดเทีย นี่ละผู้ฟังพ่องพอเลยห่างมีดีได้สันทีแม่นี่ละอันเก่าอดเก่าเยียนดังสีได้มาทอนคำ คนดูใสบาดดีแม่ขั้นสีเว้าเรื่องคนเดียวเบิ่งนี่อยู่ดีบ่มีคนจากบ่อง เกิดมาแล้วสังขารสังขารายืมพญากรรมมาคาอันที่เพิ่งนี่เขาเอื้นเกษานัตยาเขาไม่ได้เอื้นว่าเกคนดิมันบ่มีของคนจักมองตายไปไฟเผาถิ่มเสียดายมันเป็นบ่เจ้าขึ้นไปขึ้นมาต้องเล่นสร้างคุณงามความดีท่านตายไปแล้วคนบ่มีความดีเขาเอื้นคนซัวเขาแซงน้ำกลพร้อมท่านตายไปโอ้แสดงมันตายซาเนาะบอกขี่บอกผีบอกคาผีเป่าบ่ได้ปุ๊บแซงน้ำกลอีกนี่คนตายบ่ดี อันนี้ทั้งนี่เขาเอื้นเกษาคนผู้ใส32ประการลงมาหนีแม่นาคนบอหังก็แม่นนาหมาเขาเอื้นนาพาลงมาหนีเป็นสีคิ้วพระงอพระตาพระดังปีซาปากซองข้อราชอันนี้แม่นเท่าสองเท่าบังเราก็เห็นกันลงมาหนีเป็นไส้งอนกะที่อยู่คลองบอนลงมาหนีเป็นเสียงข้านไปตะหาบต่อสารมาไว้ตะสีแตกแบกหยังกะยูนีแบกฟืนกะยูนีดึกดึกมาแบกขาฉีกันกะแม่นมันใส่ได้เบอร์สีสุด อันไปเองซี่เขาเอิ้นกุมภาวะปีง้อจังซี่เขาเอิ้นอนาคตบางคนก็เอิ้นแคนศอกลงไปจังซี่เขาเอิ้นธาตุพนมนี่ นี่ธาตุพนมลงไปนี่เขาเอิ้นวังสะพุงของผู้หญิงเขาเอิ้นตาล่างขังเด็กน้อยหันสีสีค่อยๆเขาเอิ้นบอระบือจากบอระบือแม่นบ้านเวจากบ้านเวแม่นอำเภอผือจากอำเภอผือแม่นลมสักนี่ของเจ้าแม่นลมสักของข่อยมันบ่แม่นลมสัก จำไปสักโง่กันนอกออกกันแมนซักกันได้ก็สบายก็มีแห้งนำกันไปเลยบ่มีของคนจากหม่องลงไปหันแม่นเขมรสิงคโปร์ขอนแก่นเลียนไปหันแม่นผู้พาบาทในเมื่อเกิดมาแล้วคนเฮามาบอกคือกันดอกเมียฟังแต่ว่ามนุษย์ใจสูงพุ่งไปได้จะยังแง่จนขาแน่แล้วว่ายังเดินขึ้นหน้ามันค่าเลื่อยกับบ่ถอย นี่ละพ่อเอ้ยมีอันไหนก็บ่